สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 21 มิถุนายน 2565 นะครับมีความเคลื่อนไหวจากโจเซฟ บอเรลหัวหน้านโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปนะครับก่อนที่จะเข้าร่วมประชุมกับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหภาพยุโรปโดยทางด้านโจเซฟ บอเรลนั้นพูดถึงเรื่องของวิกฤตอาหารที่กำลังเกิดขึ้นในสหภาพยุโรปเนี่ยครับโดยตัวเขานั้นบอกว่าที่ผ่านมาสหภาพยุโรปนั้นไม่ได้มีมาตรการในการคว่ำบาตรอาหารแล้วก็ปุ๋ยจากทางด้านรัสเซียประเทศใดก็ตามในสหภาพยุโรปยังสามารถที่จะซื้ออาหารแล้วก็ปุ๋ยจากทางด้านรัสเซียได้ แต่โจเซฟ บอเรลนั้นเนี่ยครับไม่ได้พูดถึงสาเหตุหลักนะครับที่ทางด้านรัสเซียนั้นไม่สามารถส่งออกอาหารแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยไปยังประเทศต่างๆในสหภาพยุโรปได้เพราะเนื่องจากว่ามาตรการการคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปนั้นไปกำหนดเล่นงานเรื่องของระบบขนส่งจากทางด้านรัสเซียที่จะส่งไปยังสหภาพยุโรปอย่างเช่นว่าไม่ให้เรือหรือว่ากิจการเนี่ยครับการขนส่งที่ดำเนินโดยนักธุรกิจของรัสเซียหรือว่าติดธงชาติรัสเซียหรือเดินทางมาจากรัสเซียนั้นเทียบท่าในท่าเรือต่างๆของสหภาพยุโรปตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นที่ทำให้รัสเซียนั้นไม่สามารถที่จะส่งออกธัญพืชไม่สามารถส่งออกปุ๋ยเนี่ยไปยังประเทศต่างๆในสหภาพยุโรปได้ซึ่งโจเซฟ บอเรลนั้นก็หลีกเลี่ยงที่จะพูดในประเด็นนี้นะครับซึ่งที่ผ่านมานั้นก็เลยทำให้สถานการณ์เนี่ยครับโดยเฉพาะเรื่องของราคาอาหารแล้วก็ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ในสหภาพยุโรปนั้นเวลานี้พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์นะครับโดยเฉพาะในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีต่างประเทศของสหภาพยุโรปเสร็จนั้นโจเซฟ บอเรลก็ยังออกมาแถลงข่าวประณามรัสเซียว่าจุดประกายวิกฤตอาหารโลกและใช้อาหารนั้นเป็นอาวุธสงครามโจเซฟ บอเรลชี้ว่ารัสเซียกำลังปิดกั้นการส่งออกของยูเครนและก็ทำลายท่าเรือรวมถึงทำลายสต็อกอาหารทำลายโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งและเป็นความพยายามโดยเจตนาเพื่อสร้างความหิวโหยในโลกจนกลายเป็นแรงกดดันทั้งต่อโลกและก็ต่อสหภาพยุโรปรวมถึงยูเครนด้วยสิ่งเหล่านี้เกิดจากการกระทำของรัสเซียไม่ใช่การคว่ำบาตรของสหภาพยุโรปนี่คือสิ่งที่โจเซฟ บอเรลนั้นเนี่ยครับออกมาให้สัมภาษณ์แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยครับถ้าย้อนกลับไปฟังทางด้าน ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นเนี่ยครับไปพูดในเวทีเศรษฐกิจเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก Economic Forum ก็บอกชัดเจนนะครับว่ายุโรปแทนที่จะมาโทษทางด้านรัสเซียเวลานี้ยุโรปนั้นต้องโทษตัวเองเพราะว่าการกระทำทั้งหมดนั้นมาจากสหภาพยุโรปมาตรการการคว่ำบาตรที่เกิดขึ้นนั้นล้วนเป็นนโยบายที่ผิดพลาดแล้วก็ทำให้สหภาพยุโรปนั้นเจอกับมุมแรงนั่นก็คือทำให้ราคาพลังงาน ราคาอาหารนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแทนที่จะโทษรัสเซียก็ควรจะต้องไปแก้ปัญหาที่ต้นตอที่ทางด้านสหภาพยุโรปนั้นเล่นงานคว่ำบาตรรัสเซียนั่นเอง นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสหภาพยุโรปนั้นเนี่ยครับก็ต้องออกมาบอกเนี่ยว่าตัวเองนั้นไม่ได้คว่ำบาตรเรื่องของอาหาร ไม่ได้คว่ำบาตรเรื่องของปุ๋ย นั่นก็คือหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเวลานี้คนของยุโรปนั้น ทนอดไม่ไหวนะครับ หลายประเทศเกิดการประท้วง เพราะไม่เห็นด้วยกับการกระทำของรัฐบาลและแน่นอนครับ ความวุ่นวายนั้นจะเกิดขึ้น และก็จะเบ่งบานมาก